Welcome to Bumrungrad Podcast รวมเรื่องสุขภาพน่ารู้เพื่อคุณคนสำคัญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Bumrungrad Podcast รายการที่จะช่วยคุณรู้เท่าทันโรคภัยไข้เจ็บพร้อมคำแนะนำในการดูแลสุขภาพอย่างถูกต้องโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ดิฉันเป้ธัญญาอันตันทเสถียรรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะหนึ่งในโรคที่พบได้บ่อยและพาให้กังวลใจสำหรับสาวๆวัย 25 ปีขึ้นไปก็คือเนื้องอกในบริเวณเต้านมซึ่งหลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่นำไปสู่มะเร็งเต้านมได้และถึงแม้ว่าในหลายๆเคสหลังการตรวจชิ้นเนื้อแล้วไม่พบว่าเป็นเนื้อร้ายแต่ปล่อยทิ้งไว้ในร่างกายคงไม่ดีแน่ๆการผ่าเอาเนื้องอกออกจึงเป็นวิธีการรักษาที่คุณผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยแต่ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงทางเลือกใหม่ที่ใช้จัดการกับเนื้องอกในเต้านมโดยไม่ต้องผ่าตัดส่วนจะใช้วิธีการอะไรนั้นแขกรับเชิญของเราพร้อมให้ความกระจ่างกับคุณผู้ฟังตรงนี้แล้วค่ะท่านเป็นผู้ชำนาญการด้านศัลยศาสตร์มะเร็งเต้านมจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิธรสุจริตธนการสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอถามคุณหมอเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องก่อนเลยนะคะว่าคนไข้ที่มีการตรวจพบก้อนที่เต้านมค่ะสามารถเป็นอะไรได้บ้างคะ
เมื่อเราพบคนไข้ที่มาด้วยเรื่องก้อนที่เต้านมนะคะ ตัวก้อนที่เต้านมเนี่ยสามารถจะเป็นถุงน้ำหรือว่าที่เราเรียกทางการแพทย์ว่าแบบซิสหรือว่าเป็นก้อนเนื้องอกก็ได้ค่ะ
แล้วเนื้องอกในเต้านมนี่คืออะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
เนื้องอกที่เต้านมเนี่ยก็คือก้อนที่อยู่ภายในเต้านมนะคะ ที่ภายในมีลักษณะเป็นของแข็งหรือเป็นก้อนเนื้อนั่นเองค่ะ โดยลักษณะก้อนเนื้อนี้อาจจะเป็นได้ทั้งที่ไม่ใช่มะเร็งและก้อนที่เป็นมะเร็ง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งค่ะ
หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วนะคะว่าแล้วใครเนี่ยคือกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเนื้องอกในเต้านมได้บ้างคะ
ค่ะสำหรับเนื้องอกเต้านมที่ไม่ใช่มะเร็งนะคะ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้พบเนื้องอกแบบนี้ได้บ่อยได้แก่ คนไข้อายุน้อย มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอยู่มาก คนไข้ที่มีประวัติหรือประวัติคนในครอบครัวมีเนื้องอกเต้านมมาก่อน ภาวะอ้วน หรือว่าการทานยาคุมกำเนิด ซึ่งอาจทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงมากขึ้นได้ค่ะ
อย่างนี้ค่ะคุณหมอคะเราจะมีวิธีการในการสังเกตอาการด้วยตัวเองได้ยังไงบ้างคะแล้วอาการแบบไหนที่เราควรจะต้องมาพบคุณหมอแล้วหรือว่าต้องมาพบแพทย์แล้วค่ะ
ในปัจจุบันตามข้อแนะนำของ NCCN Guideline จากฝั่งอเมริกานะคะ ก็จะแนะนำให้ผู้หญิงที่ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมากขึ้น ตรวจเต้านมด้วยตัวเองทุกเดือน เดือนละ 1 ครั้งค่ะ ตั้งแต่อายุ 25 ปีขึ้นไป โดยหากอายุน้อยกว่านั้นพบว่ามีก้อนที่เต้านม ก็แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อตรวจอาการเช่นกันค่ะ หรือว่าผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อรับการตรวจเต้านม แล้วก็ตรวจแมมโมแกรมอัลตราซาวด์ทุกปี ปีละ 1 ครั้งค่ะ
ค่ะ แล้วคุณหมอจะมีวิธีการในการตรวจวินิจฉัยยังไงบ้างคะ
สำหรับการตรวจวินิจฉัยเกี่ยวกับเต้านมนะคะ แพทย์จะต้องใช้ 3 อย่างในการประเมินค่ะ เรียกว่า Triple Assessment ซึ่งจะประกอบด้วยการซักประวัติและตรวจร่างกายนะคะ การใช้รังสีวินิจฉัยโดยการทำอัลตราซาวด์บวกลบแมมโมแกรม แล้วก็การตรวจทางพยาธิวิทยาค่ะ
และในปัจจุบันค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการตรวจพบแล้วค่ะ เราจะมีวิธีการในการรักษายังไงได้บ้างคะคุณหมอ
สำหรับวิธีการรักษาก็จะขึ้นอยู่กับว่าผลการตรวจวินิจฉัยนั้นนะคะเป็นอะไร หากเป็นมะเร็งเต้านมเราก็ต้องรักษาแบบมะเร็งใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากเป็นเนื้องอกชนิดที่พบได้บ่อยที่สุด หรือว่าเรียกว่าไฟโบรอะดีโนมา การรักษาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับอาการแล้วก็อัตราการเจริญเติบโตของก้อนเนื้อค่ะ โดยหากก้อนเนื้อมีขนาดเล็ก ไม่มีอาการเจ็บปวดจากก้อน ก้อนไม่ได้โตขึ้นเมื่อตรวจติดตามแล้ว ก็จะใช้ตรวจติดตามทุกๆ 6 เดือนไปค่ะ แต่ถ้าหากก้อนมีขนาดใหญ่โดยเฉพาะใหญ่กว่า 2 เซนติเมตรหรือว่ามีอาการเจ็บที่ตัวก้อนร่วมด้วย หรือว่าตรวจติดตามไปแล้วก้อนมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือหน้าตาเปลี่ยนแปลง แพทย์ก็มักจะแนะนำให้ทำการผ่าตัดเอาตัวก้อนออกค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าเราก็จะต้องมีการคอยสังเกตตัวเราเองเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่ากรณีก้อนเนื้อที่เราพบเนี่ยถ้ายังเล็กอยู่เราก็จะต้องมีการติดตาม แต่ถ้าเกิดว่าก้อนเนื้อที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการรักษากันต่อไปนะคะ มาถึงคำถามสำคัญค่ะว่านอกจากการผ่าตัดแล้วค่ะ ในปัจจุบันมีวิธีการอื่นที่ใช้ในการรักษาเนื้องอกในเต้านมได้ไหมคะ
ในปัจจุบันเทคโนโลยีทางการแพทย์ก็มีพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เทคนิคที่เรียกว่า minimal invasive เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นในทุกๆ field ของทางการแพทย์เลย สำหรับเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งเต้านมนะคะ ก็จะมีการใช้ ablative therapy หรือว่าเป็นการจี้ทำลาย มาใช้เป็นทางเลือกของการรักษาเนื้องอกที่เต้านม นอกเหนือจากการผ่าตัดออกค่ะสำหรับคนไข้ที่ไม่ต้องการให้เกิดแผลเป็นที่บริเวณเต้านมนะคะ โดย ablative therapy เนี้ยจะมีการใช้ความเย็นหรือว่าความร้อนมาทำลายรักษาเนื้องอกค่ะ
หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะว่าการรักษาด้วยความร้อนหรือว่าความเย็นจะมีความแตกต่างยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ แต่ก็จะแตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคที่นำมาใช้นะคะ เทคนิคที่ใช้ความร้อนก็จะมีได้หลากหลายแบบนะคะ ซึ่งเทคนิคที่ใช้ความร้อนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้จะมีอาการเจ็บปวดมากกว่าเทคนิคที่ใช้ความเย็น แล้วก็เทคนิคที่ใช้ความเย็นเนี่ยมักจะเนื่องจากเจ็บปวดน้อย ก็ไม่จำเป็นต้องดมยาสลบค่ะ ดังนั้นเทคนิคที่ใช้ความเย็นก็เหมือนจะค่อนข้างจะดีกว่า
ค่ะ ค่ะสาวๆหลายๆคนนะคะพอฟังถึงตรงนี้แล้วนะคะคงอยากจะทราบแล้วนะคะว่าการใช้นะคะหรือว่าการกำจัดก้อนเนื้องอกด้วยความเย็นเนี่ยจะทำให้อาการเจ็บป่วยเนี่ยน้อยลงอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายเพิ่มเติมค่ะว่าการกำจัดเนื้องอกด้วยความเย็นคืออะไรแล้วก็มีขั้นตอนในการรักษายังไงกันบ้างค่ะ
การกำจัดก้อนเนื้องอกด้วยความเย็นนะคะ ก็คือการทำให้เนื้องอกได้รับความเย็นที่อุณหภูมิต่ำกว่า -40 องศาเซลเซียสอย่างกระทันหันภายใน 1 นาทีค่ะ ทำให้เซลล์เนี่ยได้รับความเย็นระดับนั้นเกิดการตายของเซลล์ไปในทันทีเหมือนแมมมอธสมัยยุคหินนะคะ แล้วก็เมื่อเซลล์ตรงนั้นตายไป ร่างกายก็จะมีการซ่อมแซม แล้วก็จัดการเซลล์ที่ตายไปทำให้เนื้องอกค่อยๆสลายไป ในระยะเวลา 6 เดือนถึง 2 ปี ขึ้นอยู่กับขนาดของก้อนนะคะ โดยไม่ทำลายเนื้อเยื่อดีโดยรอบค่ะ
แล้วขั้นตอนในการรักษาการกำจัดก้อนเนื้องอกด้วยความเย็นเนี่ยจะมีขั้นตอนในการรักษายังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนในการรักษานะคะ หมอก็จะเริ่มจากการทำอัลตราซาวด์เพื่อระบุตำแหน่งของก้อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำความสะอาดบริเวณผิวหนังที่ทำหัตถการ แล้วก็จะฉีดยาชา ซึ่งขั้นตอนนี้ค่ะ เป็นขั้นตอนที่เจ็บมากที่สุด แต่หลังจากนั้นแล้วคนไข้ก็จะรู้สึกชา แล้วเราก็จะมีการเปิดแผลขนาดเล็กที่ผิวหนังประมาณ 3 มิลลิเมตร หรือคิดง่ายๆก็คือความกว้างเท่าแบบเม็ดถั่วเขียวอะค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้เข็มขนาดเล็กใส่ผ่านเข้าไปตรงกลางตัวก้อนเนื้อ เมื่อได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้ว เราก็จะปล่อยแก๊สไนโตรเจนเข้าไป ทำให้เกิดความเย็น แล้วก็มองเห็นก้อนน้ำแข็งหรือว่าไอซ์บอลเกิดขึ้น จนครอบคลุมบริเวณก้อนเนื้อทั้งหมด ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้จะถูกมอนิเตอร์ด้วยการทำอัลตราซาวด์แบบเรียลไทม์นะคะ แล้วก็จะใช้เวลาในการจี้เย็นทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน 10 นาทีเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเข็มออกแล้วก็เย็บปิดด้วยไหมละลาย แล้วก็ปิดแผลด้วยวัสดุกันน้ำค่ะ คนไข้ก็จะสามารถกลับบ้านได้เลย
โอ้โห ถ้าพูดถึงข้อดีของการกำจัดเนื้องอกด้วยความเย็นนี่น่าจะมีหลายอย่างเลยมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ค่ะข้อดีที่เห็นได้ชัดเป็นอย่างแรกเลยก็คือไม่ว่าก้อนจะขนาดแค่ไหนบาดแผลภายนอกที่เห็นเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กยาวเพียง 3 มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็การรักษาด้วยความเย็นเนี่ยทำให้คนไข้เจ็บน้อยมากๆ เนื่องจากการรักษาด้วยความเย็นเนี่ยความเย็นที่ใช้ในการรักษาก็จะมีผลทำให้เกิดอาการชามากขึ้นนอกเหนือจากยาชาที่เราฉีดไปนะคะ แล้วก็บาดแผลขนาดเล็กทำให้ไม่มีการตัดผ่านเนื้อเต้านมที่ปกติก่อนที่จะเข้าไปถึงก้อนเนื้อเหมือนการผ่าตัดค่ะทำให้อาการเจ็บปวดทั้งระหว่างการรักษาแล้วก็หลังการรักษาเนี่ยค่อนข้างน้อยค่ะ เมื่อเทียบกับการผ่าตัดแบบดั้งเดิม จากประสบการณ์ที่หมอรักษาคนไข้ที่นี่มานะคะ หลังจากใช้การจี้เย็นไปเนี่ยคนไข้จะใช้ยาแก้ปวดแบบพาราเซตามอลไม่เกิน 2 เม็ดเท่านั้น บางท่านก็ไม่ได้ใช้เลยค่ะ สำหรับการทำหัตถการนี้เราทำหัตถการในห้องทำหัตถการไม่ได้ทำในห้องผ่าตัดนะคะทำให้สามารถลดจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องมาสัมผัสกับคนไข้ยิ่งเป็นผลดีในยุคโควิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เนื่องจากไม่ต้องทำในห้องผ่าตัด คนไข้ไม่จำเป็นต้องนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาล ค่ารักษาโดยรวมเนี่ยก็น่าจะลดลงค่ะ ในระยะยาวการรักษาด้วยความเย็นเนี่ยก็จะสามารถรักษารูปร่างของเต้านมได้ดีกว่า เมื่อเทียบกับการผ่าตัดนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีการทำลายเนื้อเต้านมที่ปกติค่ะ แล้วก็ไม่มีการสูญเสียปริมาตรของการผ่าตัดเนื้อเต้านมออกไปค่ะ
หลายคนนะคะเริ่มที่จะให้ความสนใจนะคะกับการรักษาเนื้องอกในเต้านมนะคะด้วยวิธีการแบบนี้แล้วนะคะทีนี้การกำจัดเนื้องอกด้วยความเย็นเนี่ยปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
ในแง่ความปลอดภัยนะคะ การกำจัดเนื้องอกด้วยความเย็นเนี่ยเป็นวิธีที่ได้รับการรับรองจากองค์กรอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาหรือว่า FDA ตั้งแต่ปี 2002 แล้วค่ะ แล้วก็ส่วนสำหรับผลข้างเคียงจากการรักษาแบบนี้เนี่ยน้อยมากๆเมื่อเทียบกับการผ่าตัดนะคะ ตามรายงานอาจจะมีรอยช้ำได้ ซึ่งพบในระยะเวลาอันสั้นแล้วก็หายไป อาจจะมีอาการเจ็บหรือว่ากดเจ็บบริเวณที่จี้เย็นไปได้บ้างเล็กน้อยนะคะ อาจจะมีอาการบวมเล็กน้อยหลังทำนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีผิวหนังเนื้อเยื่อผิวหนังตายได้แต่พบได้น้อยมากๆค่ะ แล้วก็สามารถป้องกันได้สำหรับภาวะเลือดออกหรือว่าติดเชื้อเนี่ยพบน้อยมากเมื่อเทียบกับการผ่าตัดปกติค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าทุกคนเนี่ยที่ตรวจเจอเนื้องอกในเต้านมเนี่ยสามารถรักษาโดยวิธีการใช้ความเย็นแบบนี้ได้ทุกคนเลยไหมคะหรือว่าใครที่เหมาะกับการรักษาด้วยวิธีการนี้คะ
ค่ะ วิธีนี้จริงๆแล้วจะเหมาะกับสำหรับคนไข้ที่เป็นก้อนเนื้อเต้านมที่ไม่ใช่มะเร็ง โดยที่ได้รับการตรวจยืนยันแล้วว่าไม่ใช่มะเร็งจริงๆนะคะ แล้วก็ก้อนเนื้อเนี่ยต้องมองเห็นชัดจากการทำอัลตราซาวด์แล้วก็มีขนาดไม่เกิน 4 เซนติเมตรค่ะ
อย่างนี้มีข้อจำกัดในการรักษาหรือเปล่าคะคุณหมอหรือว่าใครบ้างที่ยังไงก็แล้วแต่คือไม่สามารถรักษาด้วยวิธีการนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับวิธีนี้เนี่ยถ้าเกิดคนไข้ได้รับการเจาะชิ้นเนื้อแล้วผลไม่สามารถแยกได้ว่าเป็นเนื้องอกเต้านมชนิดธรรมดาแบบ fibroadenoma จริงๆ หรือว่าเป็นแบบ phyllodes tumor หรือว่าเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ พวกนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะสม หรือว่าตัวก้อนเนื้อเนี่ยมองไม่ได้เห็นชัดจากการทำอัลตราซาวด์หรือว่าผลเจาะชิ้นเนื้อเนี่ยแปลผลแล้วไม่ไปด้วยกันกับภาพรังสีวินิจฉัยที่ทำออกมา ก็จะไม่ค่อยแนะนำวิธีนี้ค่ะ การผ่าตัดเนี่ยเพื่อได้รับการวินิจฉัยที่แน่นอนยังแนะนำมากกว่าค่ะ
หลังจากที่หลายๆท่านนะคะฟังแล้วเนี่ยอาจจะสนใจจะใช้วิธีการกำจัดก้อนเนื้องอกด้วยความเย็นเนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็คนไข้ที่เข้า criteria ดังกล่าวที่เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะคะการเตรียมตัวก่อนทำหัตถการเนี่ยมีเพียงแค่เตรียมใจค่ะทำใจให้สบายเลยค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากการรักษานี้เนี่ยไม่ได้ทำให้มีอาการเจ็บมาก แล้วก็คนไข้ไม่จำเป็นต้องงดน้ำงดอาหารก่อนมาผ่าตัด เพราะว่าไม่ได้ดมยาสลบค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าบางท่านอาจจะเคยมียาทานประจำตัวกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะทานได้
ทานได้ตามปกติค่ะ
และถ้าเกิดว่ามีการทานพวกยาสลายลิ่มเลือดหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะจะต้องแบบมีการลดหรือว่างดก่อนไหมคะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าในกรณีนี้เนี่ยหมออาจจะพิจารณาเป็นรายๆไปว่าเขากินยาอยู่กี่ตัวหรือว่าปริมาณมากน้อยแค่ไหนค่ะ ถ้าเกิดว่ากินยาเยอะก็อาจจะต้องลดลงนิดนึง
ค่ะหลังจากการรักษาแล้วนะคะด้วยวิธีการนี้เนี่ยหลายคนอาจจะกังวลว่าจะต้องมีวิธีการในการดูแลตัวเองยังไงพักฟื้นนานไหมแล้วก็จะมีผลกระทบอะไรกับการใช้ชีวิตประจำวันกันหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะอย่างบางคนอาจจะสงสัยว่าทรงของเต้านมเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่ายังใส่เสื้อผ้าใส่บราได้ตามปกติหรือเปล่าคะคุณหมอ
เมื่อกี้อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าหลังการทำหัตถการแล้วคนไข้สามารถกลับบ้านได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการพักฟื้นในโรงพยาบาลนี้ไม่มี อาจจะมีความรู้สึกเจ็บปวดตึงได้บ้างเล็กน้อย ซึ่งสามารถทานยาแก้ปวดเช่นพาราเซตามอลได้ค่ะ ก็จะแนะนำว่าให้สวมบราตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็สำหรับเสื้อผ้านี่ใส่ได้ปกติค่ะ โดยแพทย์เนี่ยก็จะปิดแผลแบบกันน้ำไว้ประมาณ 1 อาทิตย์ แต่ถ้าเกิดว่าแผลมันเปิดออกหลังวันที่ 3 ขึ้นไปแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแผลอาจจะเปิดทิ้งไว้ได้เลยนะคะ การพักฟื้นคนไข้ส่วนใหญ่ก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้แทบจะปกติเลยค่ะ โดยอาจจะงดยกของหนักหรือว่าออกกำลังกายหนักๆประมาณ 3 วัน ผลกระทบต่อเรื่องทรงของเต้านมเนี่ยอาจจะมีบวมขึ้นได้เล็กน้อยในช่วงวัน2วันแรกนะคะ แต่ว่าก็จะกลับเป็นปกติได้ภายในไม่กี่วันค่ะ
อย่างนี้นะคะเมื่อผ่านการรักษาแล้วก็พักฟื้นจนเป็นปกติแล้วค่ะจะหายขาดหรือเปล่าคะคุณหมอหรือว่ามีโอกาสกลับมาเป็นได้อีกและเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับตัวก้อนที่เราทำการรักษาด้วยจี้เย็นไปแล้วนะคะ ก้อนจะค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆค่ะ จากที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ปัจจัยเสี่ยงของเนื้องอกเนี่ยก็คือการมีประวัติเป็นก้อนเนื้องอกมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนไข้มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำไหมตรงบริเวณส่วนอื่นของเต้านมก็มีโอกาสที่จะเป็นก้อนแบบนี้ได้อีกนะคะ แล้วก็การปฏิบัติตัวก็จะเหมือนคนไข้ทั่วๆไปนะคะ ก็คือแนะนำให้ตรวจเต้านมด้วยตัวเองเดือนเดือนละ1ครั้ง แล้วก็ตรวจติดตามกับแพทย์อย่างน้อยปีละ1ครั้งค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจเลยนะคะสำหรับการรักษาเนื้องอกในเต้านมแบบใช้ความเย็นนั่นเองนะคะสุดท้ายอยากให้คุณหมอค่ะฝากข้อแนะนำในการใช้ชีวิตอย่างไรให้ปลอดภัยจากเนื้องอกให้กับสาวๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้องอกในเต้านมค่ะให้กับสาวๆที่กำลังฟังอยู่ค่ะ
ฝากถึงสาวๆที่ยังรับฟังจนถึงตอนนี้นะคะ เนื้องอกที่เต้านมเนี่ยก็เป็นภาวะที่พบได้บ่อยค่ะนะคะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยมักจะเป็นเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็ง การใช้ชีวิตให้ลดความเสี่ยง ส่วนที่เราสามารถปรับได้ลดได้ก็คือหลีกเลี่ยงภาวะอ้วน แล้วก็การทานยาคุมกำเนิดโดยที่ไม่จำเป็นนะคะสำหรับคุณผู้หญิงทุกท่านการตรวจเต้านมด้วยตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ แนะนำให้ใส่ใจตรวจเต้านมด้วยตัวเองทุกเดือนเดือนละ1ครั้งแล้วก็เริ่มการตรวจคัดกรองด้วยแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์ตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไป หากตรวจพบว่ามีก้อนเนื้อที่ไม่ใช่มะเร็งก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลไป การรักษาในปัจจุบันเนี่ยมีทั้งการตรวจติดตามการผ่าตัดและยังมีทางเลือกใหม่ด้วย ก็คือการรักษาด้วยความเย็น ซึ่งทำให้แผลเล็กเจ็บน้อยได้ด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการรักษาที่น่าสนใจมากนะคะสำหรับผู้ป่วยเนื้องอกในเต้านมที่ไม่อยากรักษาด้วยการผ่าตัดการกำจัดเนื้องอกด้วยความเย็นนอกจากจะแผลเล็กเจ็บน้อยแล้วนะคะยังไม่ต้องพักฟื้นนานเต้านมไม่เสียทรงและไม่กระทบกระเทือนเนื้อเยื่อโดยรอบด้วยค่ะคุณผู้ฟังที่มีปัญหาเนื้องอกในเต้านมและกำลังมองหาทางเลือกในการรักษาอยู่ต้องบอกเลยนะคะว่าวิธีการนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอศศิธรสุจริตธนการแพทย์ผู้ชำนาญการด้านศัลยศาสตร์มะเร็งเต้านมโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่มาแชร์เทคนิคใหม่ๆในการรักษาเนื้องอกในเต้านมให้กับพวกเรานะคะหมดเวลาของ Bumrungrad Podcast EP นี้แล้วแต่คุณผู้ฟังยังสามารถฟังย้อนหลังได้ทุก EP ผ่านช่องทาง YouTube SoundCloud Spotify Google Podcast และ Apple Podcast กดไลค์กดแชร์หากถูกใจในเนื้อหาหรือกด Subscribe และ Notification แจ้งเตือนเพื่อติดตามความน่าสนใจจากเราได้ด้วยนะคะคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยสามารถฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์หรือส่งมาที่ Bumrungrad YouTube ได้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและคุณหมอขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ